เคลียร์ชัดทุกประเด็น จบทุกดราม่า ทนายตั้มรับคดีแล้ว จะทำจนสุดความสามารถ และจะไม่ทิ้งลูกความไว้กลางทาง ถึงแม้ประธาน FC จะทนแรงกดดันไม่ไหว ถอนตัวออกไป แต่แอดมินที่เหลือ จะคอยสนับสนุนงานของทนายตั้มแบบสุดกำลังต่อไป โดยหวังว่าป้ายานจะกลับมาถือธงรบนำหน้าพวกเราอีกครั้ง นอกจากนี้ก็มีแฟนคลับ FC แห่เข้ามาให้กำลังใจกันมากมาย ต่างก็เม้มกันว่า เอาจริงนะ ถ้าเราเป็นลูกความ เราจะเชื่อทนายของเราเป็นหลัก ป้าแตนพูดก็เข้าใจนางนะ รักษาน้ำใจทั้งสองฝ่าย แต่ภาษาชาวบ้านพูดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งนะ แต่ก็เข้าใจป้าบุหลันนะคะ อย่าให้ลุงพลพูดมากเลย ยิ่งพูดยิ่งเสีย โผงผาง นิสัยเดียวกันกับเรา คนวันอังคารอ่ะนะ ตามความคิดเรานะ จริงหรือไม่จริงเราไม่รู้ แค่ความรู้สึกเรา เราคิดว่านางนกแสก ผู้ไม่หวังดี อาจจะต้องการกำจัดคุณทนายตั้ม เพราะถ้าทนายตั้มยังช่วยลุงพลอยู่ ลุงพลต้องพ้นผิดแน่นอน อาจจะร่วมมือกับใครที่ไม่ต้องการให้ลุงพลพ้นผิด แต่มาในรูปแบบหวังดี แอบประสงค์ร้าย เพราะเป็นคนดีจริง จะไม่ปิดหน้าปิดตา เหมือนคนบ้าแบบนี้ คนจริงต้องเปิดเผย นี่แม้แต่หน้ายังปกปิด จะหาความจริงใจได้ที่ไหน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะแอด ป้ากลับมาเถอะ ชอบอ่านข้อความป้าเขียนค่ะ เราจะโฟกัสไปที่ทนายตั้มและทีมงานเท่านั้น เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินทุกคนและทีมงาน คุณทนายทุกคนเช่นกันค่ะ จะรอวันที่ป้ายานกลับมาค่ะ ป้าคะ รีบกลับมานะคะ รอค่ะ ป้ายานขา กลับมาไวๆนะคะ รักรักรัก แอดมินทุกคน มีจิตใจดี รักความยุติธรรม เข้าใจทนายตั้มมากค่ะ เพราะถ้าทิ้งลูกความไประหว่างคดี คงเสียชื่อ และถูกอีกฝั่งเอาไปโจมตีมากมาย ให้กำลังใจป้ายาน ทนายตั้มค่ะ เพราะทนายตั้มคือทนายความมืออาชีพของแท้ 100% จริงๆ รออยู่ตรงนี้นะคะป้ายาน กลับมาไวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทนายตั้มและพี่ๆแอดมินที่เหลือ จงสู้ต่อไปค่ะ รักทุกคน รักทนาย รักป้ายาน รักทีมงาน และเป็นห่วงลูกความทุกคนของทนายค่ะ ในหน้าที่ที่ทนายตั้มรับทำคดี ต้องช่วยกันต่อ แต่เราจะไม่ทิ้งคนดีที่คอยช่วยเหลือ คนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม แฮชแท็ก เคียงข้างป้าค่ะ งานท่านทนายนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเกือบทุกงาน ใจไม่แกร่งจริง ไม่มาถึงจุดนี้ได้ นับถือทนายตั้มจริงๆ ศึกนอกศึกใน งานทนายไม่เคยจิบจิบ เหมือนทนายท่านอื่น สู้นะคะ ทนายประชาชน
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ